เจอกันเช่นเคยนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ งวดประจำวันที่ สิบสี่ นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ในวันที่ สิบสาม เนาะนะครับเนาะตอนแรกผมก็ บ่นนะครับพี่ๆว่าแนวทางมันไม่มาหลาย หลายวันแล้วนะนะครับ สามสี่ วันแล้วนะครับก็ พอเราบ่นนะครับเขาก็มาให้เต็มๆเลยเมื่อวานนี้มาคู่กันเลยนะครับเนาะก็ท่านใดที่มีโชค ยินดีด้วยนะครับสำหรับหวยลาวสตาร์ ผมให้เก้ากับห้านะครับผลที่ออกแปดห้าเก้ากับแปดหกท่านใดที่จับ เก้าหรือห้าไปวิ่งไปรูดหรือเอามาประกบคู่นะครับพี่ๆเข้าไปเต็มๆเนาะ เก้าห้าห้าเก้านะครับยินดีด้วยนะครับรอบนี้ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้แปดกับสี่ผลที่ออกหนึ่งแปดเจ็ดกับสามหก นะครับรอบนี้สี่ไม่มาใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่แปดเจ็ด นะครับผมก็ ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ลาวสตาร์ วี ไอ พี เนี่ยก็ถือว่าเดินดีนะครับพี่ๆเนาะต่อก็วันไหนไม่มาก็มาตัวเด่นเลขเด่น นะครับ วันไหนก็มาสายรูดบ้างจับคู่บ้างก็ถือว่าแนวทางเดินดีอยู่นะครับสำหรับ ลาวสตาร์ วี ไอ พี เนาะนะครับ ส่วนลาวสตาร์นะครับของเรากลับมาแล้วนะครับเนาะวันที่สิบสี่นี่ก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับพี่ๆก่อนไปรับชมแนวทาง สำหรับแนวทางวันที่สิบสี่นะครับ หวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆวันนี้ผมให้ไปที่เลขแปดกับเลขสี่ สายรูดนะครับให้ไปที่ เลขสี่ แปดสาม แปดห้า แปดเก้า สี่ห้า สี่ห้านะครับผมแล้วก็สี่หก สี่เก้า สามตัวให้ไปที่แปด สี่หก สี่หก สี่ห้า แปดห้านะครับ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้ไปที่เลขหกกับเลขสองนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสอง สองหก สองเจ็ด สองแปด หกหนึ่ง หกเจ็ด หกแปด สามตัวนะครับผม หกสองแปด นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี เนาะวันที่ สิบสี่ นี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตาม สำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็อย่าลืมไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะสำหรับ พี่ๆสมาชิกท่านใดที่สนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางหรือว่าบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ตามที่น้องแอดบอกเลยนะครับหรือว่าในอีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นหน้าช่องทาง YouTube นะครับพอดีว่าผมโพสต์ คิว อาร์ Code ไว้ตรงนั้นนะครับก็สามารถเพิ่มเพื่อนเข้ามาหากันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ